สบายดี
สบายดีและสวัสดีพี่น้อง มื้อนี้เฮาสิพากันมาจอบเบิ่งหังมิ้มพี่น้อง หวังว่าสิบ่แม่นหังผึ้งคือเฮาไปเอาปีนั้นเนาะพี่น้อง คิดว่าเป็นหังมิ้มว่าซั่นมันตอดแหละ เวลามันต่อยมันบ่อันตรายเนาะ แต่พอ เอฟ ซี เพิ่นเห็นแล้วค่ะมันเป็นผึ้งเนาะพี่น้องโตใหญ่เนาะลุงเนาะ คิดว่ามิ้มโตใหญ่พี่น้องพากันไปเอาแล้วพามันตอดน้องโตเกียววางนี่ค่ะ ประมาณอาทิตย์หนึ่งเซาเจ็บแล้วก็ปวดแฮงพี่น้องอยู่ในไกลๆหัวแล้วก็วางตาเนาะจนไข้น้องน้อยว่าโอ้ยเดี๋ยวก็เศร้าว่ะมิ้มตอดค่ะวะ
แม่นแล้ว แม่นแล้ว
มาเบิ่งนำกันพี่น้องว่าสิเป็นมิ้มหรือว่าสิเป็นเผิ้งเนาะ
โอเค
เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งแต่ว่าก่อนสิพาไปเบิ่งนะเฮาสิมาเก็บมะม่วงไข่อยู่ต้นที่ว่าแม่หวาเพิ่นปลูกไว้ตั้งแต่หลายปีเนาะพี่น้อง
แม่นแล้ว
อยู่ที่บ้านเอ้ยเอ้ยหมีเนาะพี่น้องตอนนี้เฮาก็อยู่บ้านเอ้ยหมี มาสิมาให้เบิ่งมะม่วงไข่พี่น้องมันหล่น เพราะว่าฝนตก มันล่มวานมะม่วงไข่พี่น้องเบิ่งหล่นเต็มเลยมะม่วงไข่ที่แม่หวาปลูกนี่แซ่บเด้อพี่น้อง
มาเก็บเลยเนาะ
มันหอมแบบว่ามันหอมมันหวานมันมัน นี่ ต้นก็บ่ได้ใหญ่นะพี่น้องนี่หากระปลูกได้ประมาณบ่จักปีหนึงเนาะนี่พี่น้องแซ่บมะม่วงไข่ตัวอันเพิ่นปลูกนี่ค่ะ มันเป็นน้ำพันธุ์มันเนาะพันธุ์มันแซ่บมันก็แซ่บเลยพี่น้อง นี่ เห็นหล่นใหม่ๆแบบนี้ค่ะหวานหวานเลยนี่ค่ะ พี่น้องเอ้ยแซ่บโอ้ได้หลายอยู่เด้อมันบ่ตกใส่หัวบ่โน่เอ้ย <laughs> เอาพี่น้องลงสลัดมึงอีกโอ้หล่นอยู่เลยเดี๋ยวพี่น้องนี่ ได้หลายเติบกินกับข้าวได้พี่น้องเอ้ยยามนี้นะต้องเอามะม่วงไปกินกับข้าวแซ่บกินข้าวแล้วแล้วกะกินข้าวกับมะม่วงต่อพี่น้อง นี่โอ้ยดีใจได้มะม่วงไข่ได้พี่น้อง ไปบัดนี้สิพาไปเบิ่งหังมิ้มเลยพี่น้อง
อุ้ย เดี๋ยว มีสองห้างเลยพี่น้อง
อ้าวบ่
อืมมีพักพุ้นเลยก็พักนี้
โอ้อยู่ในกอหน่อไม้เลยพี่น้องนี่กอหน่อไม้บงหังหังใหญ่บ่
นี่
ใช่ใช่
อันนี้ห้างหนึ่ง
ใช่อู้นี่นี่นี่
มีพักพุ้นห้างหนึ่งเห็นไหมตะเกียว
เดี๋ยวแป๊บนึง เดี๋ยวนี้พี่น้องนี่ว้ามีสองหังอุ้ยตัวนั้นคือหังใหญ่แท้
แม่นตัวห้างใหญ่กว่า
นี่พี่น้องป้าสองหังเลย
ไปเริ่มภารกิจกันเลย อุปกรณ์เฮากะสิมีผ้าและกะแนวอูดเฮาเนาะพี่น้อง
เราต้องอูดเอา เพราะว่ามันจังบ่ตอดเฮามิ้มกับตอดคือกันได้พี่น้องเพิ่นก็ต่อยคือกัน
เอานี่ตัดเอาหั่งเพื่อจะบ่แตก
เนาะดีดีดีเอาอันนี้ตัดเอา
เริ่มเลย
มาเริ่มภารกิจล่ามิ้มกันพี่น้อง
อย่าลืมนะที่สำคัญ
กับไผ่ กอหน่อไม้บ้านเอ้ยหมีนะมันจะเป็นห้วยไหลผ่านเนาะพี่น้องแบบนี้เลย อนาคตถ้าว่ามีเงินเอ้ยหมีเพิ่นก็สิใส่ท่อพี่น้องใส่ท่อให้ เพราะว่ามันเซาะดินไปทุกปีเลยเนาะ เซาะหน้าดินเข้าไปนี่เป็นห้วย มาเริ่มภารกิจกันเลยบาทนี้ มันอยู่ในกอหน่อไม้นี่เอายากหน่อยหนึ่งเด้อพี่น้อง
ไปแล้วป้อนให้น้องน้อยเด้อ
แต่ก็ดีที่ว่ากอหน่อไม้บงมันบ่มีหนาม แต่มันก็เข้าไปยากเนาะ มันหกพี่น้อง
พูดก็
เอาควันอูดแม่มันจังบ่ตายพี่น้อง เพราะว่าเฮาบ่ได้ทำลายเนาะ
พี่น้อง ทางที่หนึ่งของเฮาเนาะ ตอนนี้เฮากำลังอูดแล้วก็แปลงทางพี่น้องเลย เพราะว่าไม้เพิ่นหลายเนาะ จะสอดจะแสะเข้ามา นี่ น้ำเพิ่นเต็มห้างเลยเด้อพี่น้องเอ้ยงามห้างนี้
ส่วนหลายมิ้มนี่มันสิอยู่กลางกอเนาะพี่น้อง มันสิเอายากหน่อยหนึ่ง อยู่ข้างในกลางเลย เพื่อเฮาสิบุเข้าไปเนาะ เพื่อเอิ้นหยังก็ภาษาไทย แบบว่าเฮาอั่นบุเข้าไปกลางกอหน่อไม้นะพี่น้อง ลอดเข้าไปว่าซั่นซะ
ไม่ง่ายเลย
อุ้ยพี่น้องมาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาแล้วอู้ ป้างามขนาดเลย
กูจะ
ป้าป้าเอาเอาระวังระวัง มันหักเลย อ่าน้องแม่ยังอยู่ มันสิบ่ตอดนะบ่
ต่อ
กดออกกดออก อ่าตัวพี่น้องเบิ่งอุ้ยอุ้ยตัวแม่เต็มเลย
อุ้ย
ว้ายน้องเว้ย อุ้ยพี่น้อง แต่ก่อนนะคะเอาผ้าพันเอาแล้วมันแตกเนาะแต่วันนี้เขามีกรรไกรที่คุณ คุณป้าจากเยอรมัน คุณแม่จากเยอรมันนะพี่น้องเพิ่นฝากมาให้นะเฮาได้เอามาตัดอันนี้ค่ะคักคักพี่น้องเอ้ย บ่แตกเลย มันบ่สะเทือนเด้
มาดูใกล้ๆ
โอ้พี่น้องมึงนี่ ว้าสุดยอดเลยงามขนาดเลย
สวยเนาะ
คืออันบอดเขาจะเอามาขายเลยเนาะ แบบนี้นะ ทั้งเทิงมันนี่สิเป็นน้ำเลยพี่น้องนี่น้ำน้ำหวานของมิ้ม ทั้งลุ่มก็สิเป็น ไข่เนาะ
อยู่ลาวนี่ประมาณหนึ่งร้อยบาทเนาะตัวนี้
อืม ใหญ่อยู่ไดอันนี้ค่ะ
แต่มันยังมีหังใหญ่กว่านี้ได้พี่น้องเอ้ย
เนาะ หังนั้นใหญ่กว่านี้บ่
แม่น
โอ้หังนั้นใหญ่กว่านี้ได้พี่น้องมามันเฮากะ สิไปเบิ่งหังนั้นก่อน
เอาตัวออกให้ตัวเกี่ยวกัน
โอ้โตมันจับอยู่ในนี่เลยพี่น้องเบิ่งนี่ มันก็ต่อยคือกันเด้อมิ้มพี่น้องเอ้ย
แต่เพิ่นบ่บินต่อยได้ เพิ่นจะต่อยเวลาที่เฮาไปสัมผัสเพิ่น
เนาะเวลาแบบมันจับเฮาอะนะ และเฮาน่ะห้ามห้ามตีห้ามไล่
ถ่ายเอาคนนำเลย
ถ้าเฮาตีเฮาไล่แล้วมันสิตอดเฮาต่อยเฮาเลย
เรียบร้อยรังที่หนึ่ง
ต่อไปรังที่สองพี่น้องไปไปไปป้าหนูน้อยใหญ่กว่านี้อีกรังที่สองค่ะ
ใหญ่กว่านี้
ไปไป
ตัวนี้ยังซอฟ
อืมรังที่สองนะแม่นอยู่ภาคนั้นเด้อพี่น้องบ่แม่นภาคนี้เนาะ ไป ความพยายามอยู่ที่ไหน ความสำเร็จอยู่ที่นั่นพี่น้องเอ่ยไปไป ไปเอาหังมิ้มกันเถอะที่รัก <laughs>
มันยังพานี่นะบ่เห็นบ่
บ่เอ้าต้องขึ้นทางใดบัด
ขึ้นนี่บ่
เห็นไหม
ตัวนี้ยากกว่าตัวนั้น
เนาะตัวนี้ตัวนี้ยากกว่าตัวนั้นพี่น้องเพราะว่า
ห้าเท่า
มันอยู่กลางเลยเนาะ แบบว่ามันเข้าไปยากได้ตัวนี้ อุ้ยโน่งตั้งทางนั้นบ่ได้เด้ มันห่วยทางลุ่มนะพี่น้องเบิ่งนะมันเป็นซันมันเป็นห่วย น้องน้อยง่ายลงหันได้บ่ได้บ่ได้
ปีนขึ้นเอาซะ ปีนขึ้นตามมันก็ได้
เพราะว่ายันปีนลงห้วยหันพี่น้องเอ้ยเบิ่งห้วยก็ได้ เอาบาดนี้พี่น้องเอ้ย ต้องใส่ผ้าแล้วบาดนี้ มีตัดเอาบ่อยู่เอ้า ง่ามันใหญ่แฮงต้องต้องฝ่าป่าดงเข้าไปเอ้า
พี่น้อง น้องน้อยจะเอามาให้เบิ่ง ว่าห้างนี้เป็นอะไรเนาะ ใหญ่กว่าห้างนั้นนะประมาณสองเท่าพี่น้องเลย แต่ว่าแม่เยอะอะดีแล้วก็แบบความลำบากก็หลายขึ้นเนาะ แล้วเราก็สิพยายามพี่น้อง ป๊าด เต็มเลยแต่เราสิบ่ได้ บ่ได้เฮ็ดให้เพิ่นตุ้ยเด้อพี่น้องเราอูดแล้วเราก็กวดออกเนาะ
ป้าเสียงมิ้มบินหึ่งหึ่งเลยพี่น้องเฮาอูดแหละเพิ่นจะตกลงมาเนาะ เพิ่นจะบินบินออกจากรัง ป้าเบิ่งวางแสงไฟอะไรพี่น้องมันอยู่กลางกะกลางอะไรเนาะ เอา
มือเดียวนั้นยกจนบ่ขึ้นพี่น้อง จักสิว่าได้ใด
พา ใหญ่แฮงอะไรเนาะ
อืมมันหนักน้ำมันดิตะเกียว
อืม
อ๋อแม่เพิ่นก็หลายเนาะ
แม่ก็หลาย
เราต้องได้อูดเรื่อยๆเลย
หังใหญ่ แม่บินวึ่งวึ่งเลย ถ้าเฮาเผลอไปจับโดนแม่เพิ่นนะพี่น้องมันสิต่อยเฮา ป้าป้า เสียงมิ้มบิน เสียงมิ้ม ได้ยินบ่พี่น้อง เสียงมันบิน ได้ไหมได้ไหม
โอ้
ยังไง หาบอลจับ พาโถ
ได้ให้เพิ่นก่อน
แตกไหม โอ้ ได้แต่น้ำหวานก่อนพี่น้องมันใหญ่แห้งอะดีป้าส่วนไข่ตัวตัวไข่เลยอันนั้น มันหักออกเนาะเพราะว่ามันใหญ่ดึงขึ้นจากกอบได้
จะได้บัด
เอาเอาไว้ป้าเอาไว้หั่นก่อน อุ้ยตกแล้ว ป้าหนุ่มเอ้ย อุ้ยนุ่งเต็มเลย อย่ามันต่อยเลย ป้าบินเต็มเลยอันนี้
ได้อยู่ห้าขีดตัว
อืมครึ่งกิโลผลแล้วนี่ นักแห้งเนาะน้ำหวานมัน ขนาดทอดแต่น้ำหวานแล้วนี่พี่น้องเอ้ย
จับเอาตัวเกียว
บินวึ้งวึ้งทำมามะ
เดี๋ยวจับโตมันละแต่พอให้พอจับเอาน้องน้อยพี่
จับไปถึงอันนี้ก็ได้ อุ้ยใหญ่แห้ง น้อง ว้า เบิ่งความใหญ่พี่น้อง นี่ อันนี้เป็นห้างเล็กเนาะอันนี้อันนี้ห้างที่สองมีแต่น้ำหวานตัวนี้ ป๊าดโธ่ ป๊าดโธ่ใหญ่แฮง โอ้ เป็นคืบ นี่น้องน้อยเอาอันไข่มันแบบนี้ ห้างมัน อู้ลุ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 ว้าย ป้าโน่ง มันคือบินหลายแท้ โน่งบ่พอเขี่ยโน่งเอามาเลยเอาลงมาเลย
ลงบ่ได้
เอากระดาษบ่
เออกระดาษล่ะ
ห่อเอาเนาะ
อืม
ป้าถ้ามันเข้าเสือเฮานะพี่น้องมันตอดเฮา เจ็บเติบเด้อ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว อู้ ป้าโอ้ยน้องเอ้ย
บ่ตอดดอก
ถ้ามันบินจับเฮานะตอดแน่นอน
เพิ่นบ่ดุเนาะ
ไม่ดุ คือขี้ค้านเนาะ เอาเอาเอาน้ำหวานใส่แบบนี้
ทดลองบ่
จับใส่นี่ พี่น้องมันอยู่แบบนี้
เอา
มันอยู่แบบนี้ใหญ่มาก มาหือมา ป้าสัมพังเผิ่งเลยเอามาสรุปลงน้อยแบบนี้ เอา เผิ่งหรือมิ้ม
สรุป มิมพี่น้อง มาสรุปเนาะพี่น้องเราใช้เวลากับการตีมิมมื้อนี้ก็ที่ว่าโดนเติบเดินตะเกียเนาะ
แมน
ทุลักทุเลพี่น้องน้องน้อย ไปโดนหังเพิ่นหน่อยหนึ่งเนาะเพิ่นต่อยน้องน้อยบอนนี้
อืม
แต่บ่ได้เจ็บปานใดโตเกียว
อืม
ปวดนิดนึง
บ่บ่ซ้ำเผิ่ง
แม่นแล้ว
เผิ่งมันสิอยู่แบบใด
เพิ่งนะเพิ่นสิอยู่แบบว่าบ่อนที่มันเป็นแปลน คือแบบที่เฮาแนมไปนี่เห็นเลยว่าเป็นเพิ่ง
อืม
แต่มิมนี่เพิ่นสิอยู่แบบ ฮกๆหน่อยหนึ่งเพิ่นสิมักอยู่อหย่างที่มันแบบทึบๆแบบต้นมะม่วงบ่หรือว่าเป็นกอหน่อไม้เป็นต้นมะขาม
ส่วนหลายกอหน่อไม้เพิ่นสิมักอยู่กอหน่อไม้มิ้มนะบ่โคกๆแบบนี้กลางกอแบบนี้พี่น้อง
มดขึ้นตะเกียว
อืมปะไว้หันหมดขึ้นเลยหวานหอม
บ่น่าเชื่อเลยว่าโอ้ตัวนี้หนักขนาดเลย
นักอหลี
โอ้
โหใหญ่แฮง ป๊าดโธ่พี่น้อง โพดว่าใหญ่ ดวงเทียบกับตัวนี้นะ คนละไซส์เลย
สุดยอด
หางเพิ่นก็ตั้งหากอยู่พี่
ป้าแม่ แม่เห็นนี่แม่คือสิแบบ ดีใจขนาดนั้นพี่น้อง เพิ่นเอาไปแนบใส่ใบตองเนาะแนบใส่ใบตองแล้วเพิ่นก็เอาไปปิ้งแล้วก็เอามาจ้ำน้ำหวาน
เฮาก็สิบ่กัดได้พี่น้องมันหวานเกินไปสิเอาไปใส่น้ำร้อนใส่มะนาวเนาะ
ป้า แม่นแล้ว
ไป ของธรรมชาติมันก็ต้อง
เอาโตมันเมื่อฝากแม่นำนี่
แซ่บ <laughs>
ยันบ่เชื่อ
เขี่ยเขี่ยตัวมันออกก่อนเดี๋ยวมันตอดแม่หวาเด้เสียงแม่มันบ่ได้ตายเด้อพี่น้องเฮาอูดเอาหั้นนะแม่มันบ่ตายเฮาก็บ่ได้ทำลายเนาะ
บ่ได้ตายมีแต่เมาเฉย
เมาควัน
สบายดี แม่ก็มาลัดลูกน้องจักลูกน้องสิเอาหยังมาในรถให้แม่มายืนอยู่นี่หาเบิ่งก่อนโอ้มะม่วงไข่น้อยเฮือนเฮาอันนี้นะ
มะม่วงไข่ แม่
<laughs> เฮ้
เฮาไปเอาฮังมิ้มมาได้สองฮังพุ่นใด
สิไดเดี๋ยวนี้
เอ้า
อืม
เบิ่งแน่นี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 ่
จ้างแม่นดีใจเด้แม่สิได้กินแล้ววันนี้นี่อ่าตัวอันนี้ความเฮ็ดอ่อนๆเนาะเออ
สองฮัง ดีใจบ่
เออดีใจ
เจ้าเช็ดหยังกินนี่แม่
สิสิทาเกลือแล้วก็ให้มันนัวๆเค็มๆนัวๆหน่อยหนึ่งก็ปิ้ง
โอเค ตอนนี้แม่เพิ่นกำลังปิ้งเขียดกินข้าวเช้าเนาะพี่น้อง
อืมอืม
แม่นบ่แม่ น้องน้อยก็สิเอามักมักม่วงนี่ไปล้าง เวลาที่เรากินข้าวแล้วเราก็สิล้างคอ แม่เพิ่นมักว่าล้างคอด้วยบักม่วง
เออ
<laughs> เอ้าพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ก็ถือว่าภารกิจของเราสำเร็จไปด้วยดีเนาะบ่ถูกตอดพี่น้องเอ้ยสำหรับคลิปนี้น้องน้อยก็สิได้ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้เด้อจะได้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและเป็นกำลังใจให้ครอบครัวสาวลาวเซโน Family ด้วยการบ่กดข้ามโฆษณาเนาะสบายดี
สบายด
บ๊ายบาย
ี